จัดให้สักสองสามที
อะเก็บทรงไม่อยู่
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
ทำไมมันดีอย่างนี้
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
จัดให้สักสองสามที
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นแบบนี้ค่ะ เอาให้เคลียร์ค่ะ Mitsubishi Clearance Day พบกับรถยนต์ Mitsubishi ที่ข้อเสนอดีที่สุดครั้งแรกในรอบปี และมีจำนวนจำกัดค่ะ พบกันในวันที่ 16-17 และวันที่ 23-24 มกราคมนี้ค่ะ ที่ Mitsubishi Nawamin Channel 50